กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ แล้วก็คลิปนี้นะครับพบกับช่อง RAMZA อีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็คลิปนี้นะครับผมก็จะมาลองเล่นแอป Catbird ตัวนี้เลยนะครับ ว่าจะสามารถนะครับหาเงินได้จริงหรือเปล่าสำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถคลิกที่ลิงก์นะครับใต้ล่างคลิปเพื่อดาวน์โหลดแอปนี้นะครับ ไปลองเล่นได้เลยนะครับ แล้วก็แอปนี้นะครับผมก็ได้ลองโหลดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะมาลอง เล่นดูนะครับ แล้วก็สำหรับนะครับใครที่สนใจนะครับ ก็ใต้ล่างคลิปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะมาสอนเพื่อนนะครับ หาเหรียญด้วยละกันนะครับ แล้วก็การหาเหรียญอันแรกนะครับก็จะอยู่ตรงหน้าบ้านนะครับ กดคลิกเข้ามาหนึ่งที่นะครับ เพื่อนๆก็คงจะเห็นอยู่นะครับ มุมบนด้านขวามือนะครับ จะเป็นรูปเหรียญนะครับ จะมีรูปสีเหลืองนะครับ ล้อมรอบนะครับ เห็นไหมครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ เราได้มานะครับ อยู่ที่เหรียญประมาณ สี่ร้อยเจ็ด เหรียญนะครับ แล้วก็กดยืนยันนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นพวก ประมาณ การเข้าร่วมประมาณนี้นะครับ ก็จะไม่ค่อยยากนะครับ แล้วก็การหาเหรียญนะครับ จะสามารถนะครับทำได้ทุกวันเลยนะครับ แต่ว่าจะได้เยอะได้น้อยนะครับ แตกต่างกันนะครับ แล้วก็ตัวที่สองก็จะเป็นพวกวงล้อ การสุ่มนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนรอก่อนนะครับ พอดีเน็ตช้านิดนึงนะครับ แล้วก็เข้ามาแล้วก็จะเป็นรูปแบบแบบนี้นะครับ แต่ว่าเล่นแล้วนะครับ พวกนี้นะครับจะไม่ได้รับเหรียญนะครับ ไม่ได้รับเหรียญนะครับ ได้แค่ตัวเศษตัวนี้เฉยๆนะครับ เศษของพวกโทรศัพท์เฉยๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวที่สามตัวนี้นะครับ ให้เพื่อนกดเข้ามาเลยนะครับหนึ่งทีก็จะเป็นเกี่ยวกับการเล่นเกมนะครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้อันนั้นเลยนะครับ ยังไม่ได้ให้ได้รับอนุญาตแอปนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะกดโนเลยแล้วกันนะครับ ผมยังไม่ได้รับอนุญาตนะครับ เดี๋ยวผมทำการกดก่อนนะครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับสำหรับการหาเหรียญนะครับ เพื่อนๆสามารถ กดรับเหรียญได้เลยนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆจะต้องเล่นเกมก่อนนะครับ ถึงจะได้รับเหรียญนะครับ แต่ว่าแต่ละเกมนะครับ เราก็จะได้รับเหรียญมากน้อยแตกต่างกันนะครับ อย่างเช่นเกมคนอ้วนตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นอยู่ที่นะครับ สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เหรียญนะครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับ ก็จะเยอะน้อยแตกต่างกันนะครับ แล้วก็ตัวที่เฮ้ยผมกดผิดนะครับ แล้วก็ตัวที่สี่ก็จะเป็นตรงหีบสมบัติตัวนี้นะครับ กดคลิกเข้ามาเลยเอ้ยทำไมกดเข้าไม่ได้ล่ะทุกคนเอ้ยเข้ามาแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นวงล้อสุ่มเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวจะกดออกเลยนะครับ เพราะว่าไม่ได้รับเหรียญนะครับ แล้วก็ตัวนี้เข้าไม่ได้นะครับ แล้วก็ได้รับตัวนี้นะครับ จะเป็นเกี่ยวกับภารกิจที่เราจะได้รับนะครับทำนะครับ แล้วก็สำหรับนะครับใครที่เข้าเกมนี้ไม่ใช่นะแอปนี้มาใหม่เลยนะครับเพื่อนๆก็จะได้รับตัวเหรียญไปเลยนะครับ ประมาณ แปดหมื่น แปดหมื่นแปดพันแปดร้อย เหรียญนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จะเท่ากับเงินประมาณ สี่ บาทนะครับ ถ้าเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะได้เงิน แปด บาทไปโอ้ยไม่ใช่ครับ สี่ บาทไปเลยฟรีๆเลยนะครับ แล้วก็สำหรับนะครับ ถ้าผมพูดผิดตรงไหนนะครับ หรือว่าพูดให้เพื่อนๆนะครับ ไม่เข้าใจนะครับ ก็ขออภัยด้วยละกันนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายมือนะครับ เห็นไหมครับคำว่าเช็คอินนะครับ กดคลิกเข้ามาเลยนะครับคำว่าเช็คอินนะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการเช็คอินนะครับ แล้วก็วันแรกจะได้รับมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญนะครับ แล้วก็พวกนี้ก็จะเป็นพวกโบนัสต่างๆนะครับสำหรับการเล่นเกมไม่นับเล่นแอปเพื่อรับเหรียญนะครับ แล้วก็ข้างบนนะครับจะมีอยู่ที่ สาม ตัวเช่นกันนะครับ ให้เพื่อนกดคลิกเข้ามาเลยนะครับ ก็จะเป็นรูปแบบการหมุนนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นการหมุนนะครับ ถ้าเราได้อันไหนนะครับ ถ้าครบสามอันแล้วนะครับ เราจะได้รับเหรียญไปเลยฟรีๆเลยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆสามารถรับคูณสองได้นะครับ รับเหรียญคูณสองได้นะครับ แต่ว่าเพื่อนๆจะต้องดูโฆษณาก่อนนะครับ ถึงจะได้รับเหรียญคูณสองนะครับ แต่ละโฆษณานะครับก็อาจจะยาวนะครับ สั้นนะครับ แตกต่างกันนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆกดเข้ามาตรงตัวที่สองเลยนะครับ จะเป็นเกี่ยวกับวงล้อนะครับ แล้วก็วงล้อตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัววงล้ออีกตัวหนึ่งนะครับ จะเป็นวงล้อสุ่มพวก iPhone นะครับ พวกนั้นนะครับ จะไม่ได้รับเหรียญนะครับ แต่ว่าวงล้อตัวนี้นะครับ สามารถสุ่มแล้วจะได้มีโอกาสได้รับเหรียญนะครับ แล้วก็จะได้มีตัวพวกจิ๊กซอว์ iPhone นะครับ แล้วก็เพื่อนๆสามารถกดเล่นได้เรื่อยๆเลยนะครับ แล้วก็การหาเหรียญในแอปนี้นะครับ ถ้าเพื่อนยิ่งเล่นนะครับ เหรียญยิ่งได้น้อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นรูปบวกนะครับ เฮ้ยเป็นอะไรนะทุกคน แล้วก็การเชิญตัวนี้นะครับ เกี่ยวกับการเชิญนะครับ จะมีภารกิจอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมก็ลองอ่านดูเช่นกันนะครับ อย่างเช่นอันแรกนะครับ เพื่อนของคุณนะครับ ผูกรหัสเชิญนะครับ คุณจะได้รับรางวัลนะครับ และสามารถรับส่วนแบ่ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จาก งานของเพื่อนนะครับ แล้วก็ตัวที่สองก็จะเป็นทุกครั้งที่เพื่อนชวนเพื่อนนะครับ ครั้งที่ชวนเพื่อนนะครับ ควรจะได้รับวงล้อนะครับ สี่ร้อย เหรียญนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จัดอันดับนะครับ ตามคำเชิญนะครับ ที่ถูกรับรางวัลเงินสดพิเศษนะครับ หนึ่งพัน ถ้วยนะครับ เฮ้ย อะไรนะครับ ผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แล้วก็สำหรับนะครับ ใครที่เล่นใหม่ก็ฝากเพื่อนนะครับ ใส่โค้ดนะครับ ข้างๆคลิปให้ผมด้วยละกันนะครับ สำหรับใครที่เล่นใหม่นะครับ แล้วก็การถอนกดถอนเข้ามาตรงนี้เลยนะครับ คำว่าได้รับกดถอนมาหนึ่งทีก็จะเป็นรูปแบบแบบนี้นะครับ ซึ่งการถอนจะมีอยู่ที่ สาม ตัวนะครับ หนึ่ง แปดสิบ บาท สอง ร้อยหกสิบ บาท สาม สี่ร้อย บาทนะครับ แล้วก็ PayPal นะครับ ไม่สามารถถอนได้นะครับ แล้วก็ สี่ร้อย บาทนะครับ จะใช้เหรียญอยู่ที่ แปด ล้านเหรียญนะครับ แล้วก็ แปดสิบ บาทใช้เหรียญอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนเหรียญนะครับ แล้วก็การหาเหรียญแล้วก็การถอนนะครับ ก็จะไม่มีอะไรมากมายนะครับ แล้วก็สำหรับนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถคลิกที่ลิงก์นะครับ ใต้ล่างคลิปเพื่อดาวน์โหลดแอปนี้ไปได้เลยนะครับ สำหรับใครที่เล่นใหม่ก็ข้างๆคลิปด้วยละกันนะครับ คลิปนี้นะครับ ถ้ามีประโยชน์ต่อเพื่อนๆฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ